พี่น้องบัดนี้มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ สเมตอันนี้เคียงมีดำซื้อเด้อล่างทำความสะอาดเลยเด้อมันขึ้นลา อืม นี่ก็ข้าวสวยที่เราหุงเอง นี่ไข่ สิเฮ็ดข้าวผัดให้น้องมานาเด้อพี่น้องกินน้ำกันนี่แหละนี่ ทำข้าวผัดก่อน อันนี้มันเป็นมันหมูเด้อพี่น้องเคี่ยวเอามันมัน ทำข้าวผัด มันหมูมันออกซะก่อน ทำข้าวผัดกันนะคะ ให้มันมันออกก่อนนะ เราใส่น้ำมันพืชน้อยนึงผัดเข่าเขาบ่ใส่น้ำมันหลายเลยพี่น้องเด้อ มันสิเลี่ยน น้ำมันเยอะเกินไปจะเลี่ยนพี่น้อง มันมันก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง มันหมูที่เขาเจียวเห็นบ่เนี่ย ก็เริ่มออกแล้วนี่ พอมันเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่กระเทียมด้วยพี่น้องเด้อ ใส่กระเทียมให้มันหอม ไปอยู่ร้านอาหารนะส่วนมากเขาบ่ใส่เด้อกระเทียมเด้อ แล้วแต่ผู้มัก ร้านอาหารส่วนมากเขาสิบ่ใส่เด้อพี่น้อง อันนี้เขาอยากใส่เพื่อว่า ให้มันหอมบนน้ำมันเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย อืมแล้วก็ คั่วกระเทียมมันก็จะหอมนะคะทุกคน อันนี้มันก็จะเป็นกากหมูไปเลยเห็นไหมเนี่ย อืม อืม คลิปนี้ก็กลับมาจากนู่นแล้วก็มาทำ เราก็จะใส่เนื้อหมูเนาะพี่น้องอันนี้คือเนื้อหมู ใส่เนื้อหมูลงไป ผัดเนื้อหมูก่อน ผัดเนื้อหมูให้มันสุกก่อน มีพี่น้องว่า กินแต่มาม่ากินแต่ไข่ เออ ลองดูอ่ะจะทำข้าวผัดให้เขากินลองดู ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะผัดหมูสุกแล้ว เราก็จะตอกไข่ลงไป ว้าย มันไข่อะไร อากาศมันร้อนเด้ช่วงนี้ มันเลยอยากเป็นเลไข่อะไร ใส่ไปสองฟอง นี่คือข้าวผัดนะคะ
เอาแบบกิน
สูตรใครสูตรมันอาจจะไม่เหมือนกันเด้อ
หรือกินข้าวผัดก่อน
เออเดี๋ยวแม่ทำให้อยู่ลูกก็อยากกินละวุ่นละ
ให้เขากินนี่อันนี้ให้เขากินก่อนวันนี้อิ่ม
บอกบอกให้เขากินข้าวก่อนเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวเอานุ่มหน่อย
เออเออเออ กันแก้กินนุ่งแล้วมันบ่กินข้าวเนาะ
เราจะเร่งไฟก่อนนะคะทุกคน อืมเร่งเลย คั่วไข่ก่อนให้มันสุก ข้าวผัดหมูเลยพี่น้องเด้อ อืม ไข่เริ่มได้ที่แล้ว ก็จะเอาข้าวลงไป ข้าวก็จะเป็นข้าวของเรานะคะทุกคน
สีสวยเนาะ
ผัดข้าวเราต้องผัดให้มันแห้งๆ
รอกิน รอกิน รอกิน
ผัดแห้งๆนะคะทุกคน ถ้าผัดแฉะมันจะไม่อร่อย มะเขือเทศหัวหอมใส่เลย น่าทานไหมลูก
แซ่
ฮะ
แซ่
แซ่บ โอ้ย มะนาวมะนาวว่าแซ่บว่าพี่น้องยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่ แม่เพิ่งจะผัดข้าว
ไอ้นี่เริ่มจริงเลยเนาะว่าต้องบอกต้องจา
อ่าเป็นไงคะทุกคน ยังไม่ได้ปรุงรสชาติเลยเดี๋ยวปรุงรสก่อน
ทำงานแก่คือทำอาหาร
เราจะใส่รสดีเนาะ ใส่รสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอา แล้วแต่ผู้มักเด้อ น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล น้ำตาลต้องมี ซอสพริกใส่ให้มันมีสีสันเลยพี่น้อง ใส่พริกใส่ให้มันมีสีสัน ใส่ซอสแม็กกี้ ใส่ไปเลย อ๋อ ชูรสไม่ต้องใส่ อืม เป็นไงคะ โมนาอยากกินเหรอคะลูก อืมข้าวผัด ดูสิ น่าทานจังเลยดูสิลูก อืม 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 เปิดร้านได้เลยฝีมือทำกับข้าวของแม่ อืม เป็นไงคะทุกคน นี่คือข้าวผัดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
แบบแซ่บเนาะ
แซ่บ เดี๋ยวรอผัดอีกสักพักหนึ่ง
แต่พัดลมมาเปิดให้ยังไงกินมันนั่นเนาะ
อืม นาอยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหมแม่ใส่น้ำตาลก่อนนิดนึง
อยากกิน อืม เอาวนเราเด้อ
โอ้ โรยต้นหอม โอเคอ่ะไปไป เป่าก่อน เป่าซะก่อน
แม่อุตส่าห์ทำให้กินอร่อยอร่อย แต่ค่อยกิน
ต้นยางเป่าจานหน่อยมาให้ในเด้อไปหนึ่ง
เมื่อกี้เนี่ยเราก็บอกชอบผัก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม มันฮ้อนลูก แซ่บมันไปเผาตั้งแต่แม่เห็ด เป่าก่อนแม่ใบบอกค่ะ เป่าเป่า เป่ามันห้วนนะลวกปากเลย อืม
เป่าก่อนค่อยกินไป เออกินข้าว เก่งจังเลยค่อยๆกินนะลูกมันร้อน กิน
กินข้าว
เออ
อืม
เกี่ยวกับวอง มันเพราะอยากอยากคนใดในคนเดียว มันมีผัก
เจ้าลงไหมมันกินติ
บอกให้กินอยู่
เอาหิบกินแบบนี้ อืม ตักกินเยอะๆ อืม
<laughs> พอละ
มันเคลียร์พักเอาไหนอ่ะ
มีผักเขาว่ากินพี่น้อง
กินแล้วแล้วมานาหน่อยเนาะ กินข้าวบะไรเหมือน เห็นคุณครูว่าเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นมากินข้าวผัด ข้าวผัดกินหมดเลยคุณแม่ แซ่บมาก ผัดเปลือกบักแดงน้อยน้ำได้ ผัดใส่นะเนาะผัด ผักหยังก็คะน้าหมู ใส่ผักคะน้านะ อาหารเย็น ข้าวผัดแล้วถ้าไปใส่น้ำมันหลายแห้งแฉะ
ลูกจะกินหลายบ่
กินเบิดจานหนึ่งจานน้อยหนึ่ง
อ๋อ
ต้องใส่แครอทน้ำมันมีสีสัน
ถ้าโรงเรียนเพิ่นผัดคันน้องมานากินดีเพิ่นใส่ผักบ่ใส่บ่
เขาบ่ ใส่แล้วเขาใส่น้อยเดียว
ให้เจ้าใส่หลายบ่ของเจ้าอะ
ใส่น้อยนึงใส่จังหลาย
อืม
หัวหอมมันแซ่บ มันหวานอยู่หรอก
ถ้าถ้าเด็กน้อยเขาก็บ่กินเนาะ
มะนาวเนี่ยเสียแนวเดียวแหละ บอกกินผักบอกกินผลไม้
เอาโอเค พี่น้อง เออแล้วก็ฮ้อน
เอาละไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย